Action.
ครับก็เรามาดูระบบ Arduino Smart Home Control นะครับ ซึ่งเราก็จะทำเป็นระบบ Open Source ทั้งหมดนะครับ ตัวตัวนี้ก็จะเป็นแบบโมเดลจำลองแบบบ้านนะครับ ก็จะมีห้องต่างๆ จะมีควบคุมไฟส่องสว่างต่างๆ สวิตช์ manual ก็ต้องใช้งานได้เหมือนเดิมทุกอย่างครับ อย่างเช่นนี้สวิตช์ห้อง ห้องอะไรห้องนี้ใช่ไหม ห้อง ครัวอ่า ห้องนั่งเล่น Master Bedroom นะครับเห็นไหมสวิตช์ manual ก็ใช้ได้ปกตินะครับ โอเค คราวนี้เราจะมา control ผ่าน อุปกรณ์มือถือคอมพิวเตอร์หรือว่าแท็บเล็ตต่างๆนะครับ อย่างเช่นอันนี้เราจะคำนวณผ่านแท็บเล็ตนะฮะ เราก็เปิดเบราว์เซอร์ขึ้นมาที่ หนึ่งเก้าสอง หนึ่งหกแปด ศูนย์ หนึ่งเก้าเก้า นะครับ อ่าเราก็สั่ง control ได้นะครับ control อ่า สั่ง control นะไฟติดแล้วนะครับ control control ห้องครัว อ่า control ห้องครัวนะครับ status ก็จะอัปเดตนะฮะ control ห้องนั่งเล่นนะครับ control master bedroom นะครับ เราก็สามารถจะปิดสมมุติว่าปิดปิดอันนี้อ่า มันก็จะมาอัปเดตนะที่ที่แอปด้วยนะครับ ปิดนี้ก็จะอัปเดต นะครับที่แอปรอแป๊บหนึ่งอ่าอัปเดตแล้ว ปิดนี้ก็อัปเดต ที่แอปนี้ด้วยนะครับ ปิดปั๊บก็อัปเดต อ่าลอง control ใหม่ Master Bedroom ปั๊บ นะ ก็ติดขึ้นมา หรือ control ผ่าน เบราว์เซอร์ก็ได้เหมือนกันนะครับ หน้าตาเหมือนกันนะเบราว์เซอร์นะครับ